สวัสดีครับเพื่อนๆนักลงทุนทุกคนครับผมพืชนะครับแล้วก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Money Hero เรามาร่วมกันสร้างสังคมนักลงทุนคุณภาพไปพร้อมๆกันกับช่อง Money Hero กันนะครับ ในคลิปนี้ผมตั้งใจจะมาพูดคุยกับเพื่อนๆ โดยเฉพาะนะฮะ แล้วก็ตั้งใจจะมาตอบคำถามใน คลิปที่ผมทิ้งเอาไว้นะครับเมื่อปีที่แล้วประมาณสองวันที่ผ่านมา ผมหายไปหนึ่งวันนะครับเมื่อวาน วันที่สามสิบเอ็ดธันวา ผมมีความรู้สึกว่า ผมป่วย อืม ป่วยในที่นี้คือหลานผมอายุประมาณห้าขวบเนี่ยมันขึ้นมาขี่คอ นะ ไอตอนที่มันขี่คอเนี่ยมันไม่ได้เจ็บอะไรครับ แต่พอเวลาผ่านไปสัก หกชั่วโมงนะมันก็เริ่มมีอาการปวดปวดร้าวปวดร้าวมาที่หัวไหล่ แล้วก็ปวดร้าวลงแขนเลย ปวดจากต้นคอเนี่ย แล้วก็ปวดปวดแบบ ไม่เคยปวดขนาดนี้มาก่อนอ่ะมันปวด ปวดมากอ่ะปวดจนคิดว่า คงจะต้องไปโรงพยาบาล หรือมันเกิดแบบ เส้นประสาทมัน ไอกระดูกมันทับเส้นประสาทผมหรือเปล่าตรงที่ต้นคอเนี่ย เฮ้ยปวดจริงปวดนอนไม่ได้อ่ะเออนอนหงายไม่ได้นอนคว่ำไม่ได้นอนตะแคงขวา ได้ท่าเดียว แล้วก็นอนไม่หลับเลยนะครับเมื่อวานไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับคือ อย่างเงี้ยแล้ว ก็ นอนไปสักพักก็ลุกขึ้นมาก็ อยากจะอาเจียน แล้วแบบโหอะไรก็ไม่รู้ว่าเวียนหัววุ่นวายไปหมดไปหมดเลยนะฮะเมื่อวานก็เลย ไม่ได้ทำคลิปนะครับวันนี้ อาการดีขึ้นแล้วก็กินยาคลายกล้ามเนื้อไป เออแต่ตอนกินก็ไม่ไม่ได้ดีขึ้นหรอก คือผ่านมาสักวันหนึ่งอะอาการมันถึงจะเริ่มดีขึ้นนะครับ ก็คิดว่าว่างๆก็จะลองไป check up ดูนะ ไอโซนเนี้ยว่ามัน มันมีอะไรหรือเปล่านะฮะอืม ก็ประมาณนั้น อัปเดตให้ฟังนะครับอ่ะ ทีนี้ผมบอกว่าผมจะมาตอบคำถามให้ใน ในที่เพื่อนๆถามมานะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องหุ้นหรือไม่ใช่เรื่องหุ้นนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาคุยกันเนาะคุณ นายมุ่งนะฮะ บอกว่าสวัสดีปีใหม่ครับสวัสดีปีใหม่ครับ อยากถามว่าอาจารย์พืชศึกษาเรื่องหุ้นจากช่องทางไหน ใช้เวลานานแค่ไหนกว่า จะเริ่มเข้าที่เข้าทาง บางคลิปเห็นมีอัดจากที่ทำงานด้วย สายงานที่อาจารย์พืชทำก็เรียกได้ว่าใช้ความรู้ความสามารถมากพอสมควร แล้วยังสามารถแบ่งเวลามาเรียนรู้หุ้นได้จนเก่งขนาดนี้ขอแสดงความนับถือเลยครับ อือฮึ อ่ะเรา เรามาดูไปทีละตัวแล้วกันเนาะ ศึกษาหุ้นจากช่องทางไหนศึกษาจากเพื่อนๆรอบข้างครับ คือผมเริ่มศึกษาหุ้นเนี่ยตั้งแต่ปีประมาณปี สองพันสิบ สองพันสิบเอ็ด ประมาณนั้นเออ เก้าสิบ สิบเอ็ด ประมาณนี้ที่ที่เริ่มศึกษานะครับ ตอนนั้นต้องบอกว่าสื่อเนี่ยมันมีน้อยมากครับหนังสือที่เกี่ยวกับหุ้นตอนนั้น มีน้อยจริงๆ โดยเฉพาะในเรื่องของทางด้านพื้นฐานไม่มีเลย เออ บนอินเทอร์เน็ตข้อมูลน้อยมาก สำนักที่สอน ก็แทบจะไม่มี ผมก็อาศัยการคุยกันกับเพื่อนๆที่เขาเคยลงทุนมาก่อนหน้านี้ เราก็คุยกับเขาไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของทางด้านพื้นฐาน ว่าเขามีเทคนิคในการดูยังไงเขาดูจากเว็บอะไร นะครับ ข้อมูลจาก เซ็ต ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช เขาดูยังไง คือคือเริ่มจากอย่างนั้นครับไม่ได้ไปเรียนที่ไหนเอาจริงใช้เวลานานแค่ไหนกว่าจะเริ่มเข้าที่เข้าทาง น่าจะสองปีถึงห้าปีนะ น่าจะประมาณนั้นเลยคือคือไม่ได้เรียนจากไหนเลยเรียนจากตัวเองแล้วก็อาศัย อาศัยเสียค่าลงทะเบียนให้กับตลาดหลักทรัพย์ครับ ประมาณนั้นครับ อืม เห็นบางคลิปมีอัดจากที่ทำงานด้วยไอ้ที่ทำงานที่ว่าเนี่ยหมายถึงร้านยาผมใช่ไหมโดยส่วนตัวผมผมเป็นเภสัชกรนะครับมี อ่าร้านยาของตัวเองนะครับก็คือนี่แหละ ที่นี่แหละนะครับที่ที่อัดคลิปทุกวันนะครับแต่ว่า ไอ้ที่ผมอัดรายการเนี่ยผมจะอัดอยู่บนบ้านที่ห้องนอนนะครับและบางวันก็จะอัดอยู่ข้างล่างนะครับซึ่งมันมันก็คือร้านยาผมนั่นแหละนะฮะ มีการแบ่งเวลาอย่างไรอันนี้อยากจะแชร์นิดนึงเนาะในเรื่องของการแบ่งเวลา เพื่อนๆครับเอาเอาจริงๆนะครับ ถ้าเกิดเราใส่ใจอะไรที่มันมากเพียงพอนะ เราจะมีเวลาให้กับสิ่งนั้นเองครับ ไม่เชื่อลองไปสังเกตตัวเองตอนที่จะจีบสาวใหม่ๆก็ได้ครับ นะ ถ้าเราไปชอบผู้หญิงสักคนหนึ่งแล้วแบบว่าเขาเป็นแรงบันดาลใจให้เราอยากที่จะลุกขึ้นไปคุยกับเขาอยากที่จะสร้างปฏิสัมพันธ์กับเขา อยากที่จะรู้จักเขาให้มากขึ้นอ่ะ คุณจะหาเวลาเองแหละไม่ว่าคุณจะทำงานเป็นผู้บริหารยุ่งยากโอ้โหมีติดนัดลูกค้าจะต้องทำโปรเจกต์นั่นนู่นนี่ คุณจะมีเวลาเสมอครับเชื่อผมคุณจะมีเวลาคุยโทรศัพท์คุณจะมีเวลาสั่งดอกไม้คุณ เยอะแยะมากมายเลยอืมเราหาเวลาได้เอง ไม่ต้องห่วงครับ แต่เผอิญว่าสิ่งที่ผมชอบอ่ะมันคือเรื่องของเงินไง ก็แค่นั้นผมก็หาเวลาให้กับมัน มีคุณสุธีทักทายเข้ามาครับคุณภูรินะครับ คุณแบงค์นะ คุณซินซินนะครับคุณอุบลพันธ์ศรีธัญรัตน์สวัสดีปีใหม่ค่ะมีโอกาสอยากให้อาจารย์ ช่วยทำสรุปรูปแบบ Price Action ครับผม รูปแบบ Price Action เนี่ยสามารถดูที่นี่ได้เลยครับ สอนอ่านกราฟหุ้นมือใหม่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้ามันอยู่ในนี้หมด Price Action มีประมาณสักแปดสิบรูปแบบมั้งแต่ผมไม่ได้สอนทุกรูปแบบนะครับเอาเฉพาะรูปแบบที่สำคัญก็อยู่ในนี้สามารถไปดูได้นะครับ คุณคิติศักดิ์นะครับ สวัสดีปีใหม่ครับ คุณดาว อาจารย์พืชตั้งค่ายังไง เวลาตี trend line ให้มันไปตามที่ ที เอฟ อื่น อันนี้อยู่ที่โปรแกรมแล้วล่ะครับนะครับ แต่โดยปกติ eFin ก็น่าจะเป็นนะ คือตี time frame หนึ่งแล้วเวลาเปลี่ยนหน้าจอแล้วมันก็ยังคงอยู่นะครับ Finansia Hero ก็เป็นนะครับ ก็ตีไว้มันก็ยังคงอยู่ ลองลองดูนะฮะ เวลาเปลี่ยน time frame timeline ไอ้ trend line มันไม่ได้หายไป คุณชนาการนะครับ พี่ๆรู้จักกันได้ยังไงคะ อะไรเป็นแรงบันดาลใจให้มาทำช่อง Money Hero คะ อ่ะหมายถึงผมอาจารย์ออฟแล้วก็เนิร์ดใช่ไหมครับ ผมกับอาจารย์ออฟนี่รู้จักกันมาประมาณ แปดเก้า ปีนะครับ เราคือหนึ่งในกลุ่มที่แลกเปลี่ยนความรู้ทางการลงทุนกันนะครับ ผมแชร์ในเรื่องของมุมมองพื้นฐานให้อาจารย์ออฟฟัง ส่วนอาจารย์ออฟจะแชร์ในมุมมองของเทคนิคให้ผมฟัง ผมเลยเรียกอาจารย์ออฟว่าอาจารย์ออฟนึกออกไหม ผมไม่ได้เรียกให้คนอื่นเรียกตามนะ แต่ผมเรียกเพราะว่าผมนับถืออาจารย์ออฟว่าเป็นอาจารย์ ส่วนอาจารย์ออฟจะเรียกผมว่าอาจารย์พืช ซึ่งก็ไม่ได้เรียกเพื่อให้คนอื่นเรียกตาม แต่เราแลกเปลี่ยนความรู้กัน เราเลยนับถือกันเป็นอาจารย์ ซึ่งเราเรียกกันอย่างนี้มาตั้งแต่วันแรกที่เรารู้จักกันนะครับ ส่วนเนิร์ด เนิร์ดก็เป็นลูกศิษย์ที่ติดตามอาจารย์ออฟมา แล้วก็มาเจอผมเมื่อ สองปีที่แล้วมั้ง เออ ประมาณนั้นอ่ะ อืม แล้วเนิร์ดก็มาช่วยทำช่องนะครับ ถามว่าอะไรเป็นแรงบันดาลใจ สิ่งที่เป็นแรงบันดาลใจที่มากๆเลยนะ คือคำถามเวลาที่มือใหม่มาถาม คำถามในพวกเพจต่างๆ ในกลุ่มเล่นหุ้นอะไรพวกนี้ครับ ขอคนละหนึ่งตัวครับ ผมมีเงิน หนึ่งหมื่น บาท ผมควรจะซื้อหุ้นอะไรดี มีเงิน หนึ่งแสน ซื้ออะไรดีครับ คำถามอะไรพวกนี้ครับ มันทำให้ผมอะรู้สึกว่าตลาดหุ้นไทยที่เป็นรายย่อยในในในตลาดบ้านเราอะคุณภาพมันไม่มี มันไม่มีเลยอะแล้วเราจะไปสู้กับใครได้วะ รายย่อยอยู่อย่างนี้ เดี๋ยวกองมา รายย่อยเป็นเหมือนฝูงเหยื่อที่มีฉลามเป็นกอง มีมีปลากระเบนเป็นฝรั่ง มีปลาอะไรก็ไม่รู้อะที่เป็นเป็นปลาล่าเหยื่อ มามาตอมกินฝูงเหยื่อนึกออกไหม แล้วฝูงเนี้ยมันก็เล็กลงเล็กลงเล็กลงเรื่อยๆ แต่ถ้าฝูงนี้มันมีความเข้มแข็งนะ เขาจะทำอะไรเราไม่ได้ อันเนี้ยมันเลยเป็นเป็นหนึ่งในแรงบันดาลใจที่ทำให้ผมอะอยากที่จะออกมาแล้วก็มาให้ความรู้ที่อยากให้รายย่อยแข็งแรงมากขึ้น เราจะพูดทุกครั้งเลยครับ บอกว่าเรามาสร้างสังคมนักลงทุน ไม่ใช่สิ ต้องบอกว่าเรามาร่วมกัน สร้างสังคมนักลงทุน เพราะผมคนเดียวมันทำไม่ได้หรอก มันต้องมีเพื่อนๆด้วย นะครับอ่ะเรามาร่วมกันเรียนรู้ ไม่ใช่แบบว่า เฮ้ย หุ้นตัวไหน แล้วเราก็ซื้อแล้วก็เฮโล แล้วก็ ดอยตามกันไปเนอะป่ะ เออ อย่างนั้นไม่เอา แต่เราอยากที่จะให้ความรู้ให้เพื่อน ให้เพื่อนๆรู้จักการวางแผนในการลงทุน ให้รู้จักการตั้ง stop loss ว่าเป็นยังไง ประมาณนั้นครับ คุณโฟนิกนะครับ ทักทายมา คุณบัตเตอร์ไฟนะครับ และเพื่อสุขภาพแข็งแรงครับผม ขอบคุณครับ คุณแฟมนะฮะ อาจารย์พืชเรียนสายแพทย์มาทำไมถึงสนใจหุ้นได้ครับ อ่าผมเรียนเภสัชเนาะ แล้วก็ อ่าตอนที่จบม หก อ่ะ ผม สมัครไว้สองที่ก็คือติดโควต้า ผมติดโควต้าเศรษฐศาสตร์มมขอนแก่นนะครับ แล้วก็เภสัชมอุบล ติดสองที่เลย แล้วมันก็ต้องเลือกนะครับว่าจะไปเศรษฐศาสตร์ดีไหม เพราะมันสนใจเรื่องหุ้นมาตั้งนานแล้ว นะครับ แต่ว่าด้วยความที่ว่าเภสัชมันเป็นวิชาชีพไง แล้วเรื่องการเงินอ่ะ เดี๋ยวเรามาศึกษาเองก็ได้ เออ ก็ประมาณนั้นเราก็เลยเลือกเรียนเภสัช แต่ความสนใจในหุ้นนะมันมีมานานอยู่แล้ว แต่ว่าเราก็ไม่มีตังไง เออ เราไม่มีตังที่จะเล่น จนจบ จนเรียนจบ จนเริ่มทำงาน จนมีเงินเดือนเป็นของตัวเองอะ่ะ ก็ถึงกลับมา ใส่ใจเรื่องหุ้นมากขึ้น แล้วก็มาศึกษามากขึ้น ก็เท่านั้นเองนะครับ ส่วนเรื่องการบริหารเวลาผมเล่าให้ฟังแล้วตั้งแต่คำถามแรกนะครับ คุณใบนดนะครับ อ่า คุณมาชิ คุณวัดคุ้งนะครับ คุณโจโจ้ ช่องนี้โดน โดน โดนเหมือนตบกระโหลกเลยใช่ไหม อ่า ที่เล่าให้ฟังในในคลิปก่อนหน้านี้ใช่ไหมอืม คุณ ปฏิสัมพิปัตปัตโตอะไรเนี่ย เออ นะ คันมากๆชอบ คุณพัสพลนะครับ ขอบคุณอาจารย์เพื่อนอาจารย์ออฟน้องเนิร์ดคุณนัทและ ทีมงานทุกท่านครับผม คุณพงศักดิ์นะครับ ทักทายเข้ามา คุณพัมสิทธิ์ทักทายเข้ามานะครับ คุณ อิทดีไซน์ โอเค ชื่อคุ้นๆจังเลย อยู่ในอุบลหรือเปล่าครับ <laughs> ถ้าถ้าไม่ผมอาจจะจำผิดนะฮะอืม คุณลิเวอร์เมาน้อยนะครับ ทักทายเข้ามาคุณเตย คลิปนี้มันโดนค่ะอาจารย์ขอบคุณมาก คุณนัทร่ำรวยทุกคนครับ สาธุครับ นะขอให้เพื่อนๆทุกคนร่ำรวยนะ ในปีนี้นะฮะ คุณประสงค์นะครับ ทักทายมา คุณ ทิทิพงษ์เหรอ โอเค คุณนัทคุณ นานะครับ เอาไปพันไลค์เลย คลิปนี้ดีมาก คุณคา <laughs> คาซี่เหรอ คาซี่โคอาล่านะครับ อยากให้พี่ทำคลิปแนะนำตัวคร่าวๆ ว่าเรียนจบที่ไหน ทำงานอะไรมาก่อน ประสบการณ์ในการเล่นหุ้นเป็นอย่างไร ได้กำไรมากๆ ขาดทุนมากๆ เคยไหม อ่า ก็บอกแล้วเนาะ จบเภสัช ผมจบมา สิบ ปีแล้วมั้งครับ สิบ ปี สิบเอ็ด ปีนะครับ อืม น่าจะเข้าปีที่ สิบเอ็ด สิบสอง แล้วล่ะ เออ แก่มากแล้วนะครับ ทำงานที่ไหนมาก่อนนะครับ ก็เคยเป็น อ่า ทั้งเภสัชกร ร้านยามาก่อน เมื่อจบมาใหม่ๆเลยนะ แล้วก็เป็นผู้แทนยานะครับ เป็นดีเทล เออ ที่แบบไปขายยาตามโรงพยาบาล แล้วก็ อ่า เขียนหนังสือเกี่ยวกับหุ้นแล้วการลงทุน สี่เล่ม แล้วก็ทำเพจเรื่องของการลงทุน แล้วก็กลับมาทำร้านยาของตัวเอง แล้วก็ลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ ก็คือสวิตช์กันไปสวิตช์กันมาระหว่างอสังหาหุ้นหุ้นอสังหานะครับ ได้กำไรมากๆ ได้มากๆก็หนักจริงๆครับ ขาดทุนหนักมากๆก็เคยครับ ก็เคยแบบขาดทุน สองแสน บาท ภายในระยะเวลาแค่ สามสิบ นาที ก็เคยครับ คือผมอยากจะบอกเพื่อนๆอย่างเงี้ยครับ เวลาเราขาดทุนน่ะ <coughs> มันจะมีอยู่สองทางเลือกให้เราเลือก ก็คือหนึ่ง เลิก เลิกมันไปเลย มันคงไม่ใช่ทางของเราแล้วล่ะ กับสอง คือมันถึงเวลาหรือยังที่เราจะเปลี่ยนแปลงตัวเองให้มันดีขึ้น เพื่อที่จะกลับมาเอาเงินของเราคืนน่ะ เออ มันมีอยู่สองทางเลือกแค่นั้นนะ มันไม่มีทางไหนถูกทางไหนผิดนะครับ ขอของเนิร์ดด้วย อาจารย์ออฟด้วยนะครับ อันนี้เดี๋ยวต้องให้เขามาตอบเองนะฮะ คุณสิริสุขนะครับ สวัสดีวันสุดท้ายของเดือนธันวาคมครับผม คุณปุ้มปุ้ยนะครับ ทักทายเข้ามาคุณฮานะ คุณสุริยานะครับ คุณพ่อค้าโนมิตะ ปี สองพันยี่สิบ ผมมือใหม่ ห้า เดือนเข้าวงการหุ้น และ สี่ เดือนติดตามอาจารย์ ถ้าไม่เจอช่อง Money Hero ผมอาจจะเพจะพังหนักกว่านี้ก็เป็นได้ แสดงว่าก็หนักอยู่นะฮะ ก็ถือว่าไม่แย่มาก เพราะยึดแนวทางการสอนของอาจารย์ แต่ก็มีหลุดบ้างกับหุ้นบางตัว นั่นเพราะผมผิดแผนคือโลภนิดๆ คือหุ้น อ่า อนันต์นะฮะ ถ้าผมถ่ายขายทำกำไรก็ สองหมื่น แต่ดันไม่ทำตามแผนตอนนี้ลบมา หนึ่งพัน บาทส่งท้ายปี ก็ไม่เป็นไรครับ เอาใหม่ เอาใหม่ เนาะ สู้ๆนะครับ คุณต้อมนะฮะ หุ้นทรงไหน หรือหุ้นแบบไหนที่ไม่ควรเล่น มีแนวทางสำหรับมือใหม่ไหม นี่ไง นี่ไง เห็นไหม มีหมดนะฮะ หุ้นรูปแบบผีคืนชีพ หุ้นที่จะกลับคืนมา หุ้นที่น่าจะเอาไปลอยกระทงก็คือหุ้นที่เละไปแล้วนะครับ ทำให้ดูหมดแล้ว เหลือแค่เราเปิดเข้าไปดูเอง แค่นั้นแหละนะครับ เข้ามาดูที่ใน playlist ของช่อง Money Hero ก็ได้นะครับ ที่แบบเป็น playlist สอนอ่านกราฟหุ้นมือใหม่มีทั้งหมด เจ็ด คลิป ทำไว้ให้ครบทุกอย่างแล้วนะฮะ คุณกมลรัตน์นะครับ ทักทายมาคุณไอซ์ตัวป่วนนะครับ ขอบคุณมากเนาะ คุณหมอก อืม ใช่ไหม คุณหมอกเนี่ยเป็นนักเรียนของผม แล้วก็เจอกันในคอร์สสดด้วยนะครับ อ่า เราเจอ เจอตัวจริงกันแล้วนะเนี่ย <laughs> นะครับ อ่ะ ทักทายกันเข้ามายินดีนะครับ คุณต้อม ช่วยวิเคราะห์ ไอ วี แอล ธานีครับ มา มาดู ไอ วี แอล กันนะครับ ไอ วี แอล ชุดนี้ Time Frame Day โอ้ ทำไมผมตี ผมตีถี่จังเลยวะ ไอ วี แอล เป็นขาขึ้น ชัดเจน ตอนนี้กำลังพักตัวอยู่ แค่นั้นครับ นะ ก็ต้องดูแล้วล่ะว่าทุนเราอยู่ที่เท่าไหร่ ถ้าทุนต่ำก็ ถือแบบเย็นๆเลยอะ ไม่มีอะไรเลย ธานีนะครับ ทรงเหมือนกันครับ เป็นหุ้นขาขึ้นเรียบร้อยแล้ว และตอนนี้กำลังพักตัวอยู่ น่าจะเป็นการพักตัวเพื่อที่จะไปต่อนะ นะครับ วอลุ่มก็ดีอยู่นะครับ ตอนนี้ก็พัก วอลุ่มก็หาย ก็ ก็ตามสูตรเลยนะครับ ตามตำราเป๊ะทุกอย่าง อ่ะ ลองดู ลองติดตามดูนะครับ ว่าแผนเราเป็นอย่างไร ก็ทำตามแผนกันด้วยเนาะ ประมาณนี้แล้วกันนะ สำหรับในคลิปนี้ผมตอบคำถามจากเล่นหุ้นมือใหม่ใช้ Time Frame ไหนดีที่สุดนะครับ ก็ ใครอยากจะทักทายอะไรกันเข้ามาก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์มาพูดคุยให้กำลังใจกันได้นะครับ ก็ในปีนี้เนาะก็ขอให้ทุกคนมีสติ ในการเทรดมากขึ้น มีสติในการเคาะมากขึ้น มีแผนในการลงทุนให้ดีขึ้นนะครับ และผมก็จะอยู่เคียงข้างกับพวกเราเนี่ยแหละในตลาดหุ้นเราคือเพื่อนกันนะครับ สำหรับวันนี้ผมคงต้องขอตัวลาไปก่อน เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ ขอบคุณที่ติดตามนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย